إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفى พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านใกล้แล้วใกล้ที่จะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกร้องบรรดาผู้ที่ศรัทธาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจาะจงสำหรับผู้ศรัทธาเพื่อเนื่องจากว่าผู้ศรัทธานั้นเมื่อเวลาได้ยินคำสั่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะมีความบากบั่นมีความอุตสาหะมีความมุ่งมานะที่จะปฏิบัติคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์องค์การที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ยะอายุฮัลลซีนาอามานู โอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนามินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน การถือศีลอด ได้ถูกกำหนดเหนือสู่เจ้าทั้งหลาย เสมือนที่ได้ถูกกำหนด แก่บรรดาประชาชาติก่อนหน้าสู่เจ้าทั้งหลายละอัลละกุมตัตตะกูน หวังว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้นจะเป็นผู้ที่สำรวมตน และยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือเป้าหมายหลักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้ผู้ศรัทธานั้นได้รับการเจรไนได้รับการฝึกฝนและได้รับการขัดเกลาสู่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นโรงเรียนแห่งพระผู้เป็นเจ้านั่นก็คือมัดรอซะตุลร็อบบานียะห์เดือนรอมฎอน ถือเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้บรรดาผู้ที่ศรัทธานั้น มีหัวใจมีร่างกาย มีพฤติกรรมที่มีความสะอาดดังที่ท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวในหนังสือของท่านท่านได้กล่าวว่ายะกูลุตะอาลามุคอติบัลลิลมุมินีนมินฮาซิฮินอุมมะอามิรัลละฮุมบิสซิยามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำลังสนทนากับบรรดาผู้ที่ศรัทธาในประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและทรงสั่งใช้ให้พวกเขาดำรงซึ่งการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั่นก็คือฮุวัลอิมซากอานิตตออามวัชชารอบ วัลวิกออิบินิยะตินคอลิซอตินลิลลาฮิอัซซะวะญัลคือการระงับการยับยั้งไม่กินไม่ดื่มด้วยกับการตั้งเจตนาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความบริสุทธิ์ลิมาฟีฮิมินซะกาตินนัฟส์วะตอฮารอติฮาวะตังกียะติฮามินันอัคลาติรอดียะห์ท่านอิบนุกะซีรท่านได้กล่าวต่อว่าทั้งหมดเหล่านี้เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธานั้นมีจิตใจที่สะอาดและชำระล้างหัวใจที่มีความบริสุทธิ์และเจรไนจากสิ่งต่างๆที่จะมาเปื้อนวันอัคลากอัลรอซีละและจรรยามารยาทต่างๆที่สกปรกและจรรยามารยาทต่างๆที่ชั่วช้าหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึง บทบัญญัติในการถือศีลอด ว่าไม่ใช่เพียงแค่ประชาชาตินี้แต่มันยังรวมถึงประชาชาติก่อนหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงวางบทบัญญัติไว้ ทั้งหมดเหล่านี้เพื่อที่จะให้บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์บรรดาผู้ที่ยำเกรงต่อพระองค์ได้มีความยำเกรงและสำรวมตนท่านอิบนุรอญับรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่าการถือศีลอดนั้นวัสละตุนอิลัตตักวาลิมาฟีฮิมินกอฮรินนัฟซิวะกัสริชชะฮาวาตการถือศีลอดถือเป็นสะพานหนึ่งที่จะนำไปสู่การยำเกรงและการสำรวมตนต่ออัลลอฮ์เพราะเนื่องจากว่าการถือศีลอดนั้นมันจะมาบังคับทำให้จิตใจของผู้ศรัทธาทำให้ตัวของผู้ศรัทธาสามารถที่จะมั่นคงกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงห้ามและเป็นการตัดกิเลสต่างๆของผู้ศรัทธาเป็นการฝึกเพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธานั้นออกห่างจากกิเลสต่างๆการกินการดื่มและการอยู่ร่วมระหว่างฉันสามีภรรยาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยกับเป้าหมายเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าผู้ศรัทธานั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ศึกษาในสถาบันการศึกษาใดก็แล้วแต่แต่ผู้ศรัทธานั้นยังต้อง ศึกษา ยังต้องฝึกฝนยังต้องเจรไนตัวของเขาเองพฤติกรรมของเขาให้อยู่บนหลักการศาสนาไม่แปลกใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการถือศีลอดถือเป็นการทำให้หัวใจของผู้ศรัทธานั้นมีความบริสุทธิ์และสอดคล้องกับการเรียกชื่อของเดือนรอมฎอนบรรดานักวิชาการด้านภาษาได้ให้ความหมายมากมายความหมายที่หนึ่งท่านอาลามุดดีนอัสซะคอวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวในหนังสือของท่านที่มีชื่อว่าอันมัชฮูรฟีอัสมาอินอัยยามวัชชูฮูรทำไมถึงเรียกว่าเดือนรอมฎอนประการที่หนึ่งเพราะเนื่องจากว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนในสมัยก่อนเลยเรียกเดือนรอมฎอนโดยเรียกเดือนถือศีลอดนั่นก็คือเดือนรอมฎอนนั่นเองมาจากคำว่ามินชิดดะติรอมฎอวะฮุวันฮัรรุนคืออากาศร้อนอากาศร้อนพี่น้องผู้ที่มีอีมานสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยเขาจะข้ามผ่านความลำบากนี้ได้ด้วยกับการศรัทธาของเขานี่คือการเรียกเดือนรอมฎอนในทัศนะแรกของบรรดานักวิชาการทัศนะที่สองมองว่าเดือนรอมฎอนถูกเรียกว่าเดือนรอมฎอนอันเนื่องมาจากเป็นเดือนที่ทุกข์ทรมานเนื่องจากความหิวโหย ลิอิรติมาดิศศออิมีนฟีฮิมินฮัรรินจุอ วะมุกอซาติชิดดะติฮิบรรดานักวิชาการได้มองให้ความหมายในประเด็นที่สามว่าทำไมถึงเรียกว่าเดือนรอมฎอนลิอันนันกุลูบะตะคุซุฟีฮิมินฮารอเราตินเมาอิซะ วัลฟิกรติฟีอัมรินอาคิเราะห์เป็นช่วงที่ทำให้หัวใจนั้นต้องการที่จะได้รับการตักเตือนใคร่ครวญถึงโลกหน้าเดือนรอมฎอนก็เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหมดเหล่านี้เพื่อที่จะให้ผู้ศรัทธานั้นได้เก็บเสบียงแห่งตักวาความยำเกรงในโลกหน้าประการที่ห้าทำไมถึงเรียกว่าเดือนรอมฎอนยุฮริกุฮาบินอามาลิศอลิฮะเพราะเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ทำการเผาไหม้ด้วยกับความดีงามต่างๆคำว่ารอมฎอนก็คือเดือนที่มีความที่มีอากาศร้อนหนักร้อนอบอ้าวความที่ร้อนอบอ้าวมันเหมือนกับการเผาไหม้ด้วยกับความดีงามต่างๆที่อยู่ในเดือนรอมฎอนประการที่หกบรรดานักวิชาการได้มองว่าเดือนรอมฎอนนั้นที่ถูกเรียกว่าเดือนรอมฎอนเพื่อเนื่องจากเพื่อที่จะชำระล้างความผิดบาปต่างๆด้วยกับการงานที่ดีงามและบางท่านมองว่าเดือนรอมฎอนนั้นชาวอาหรับในอดีตต้องการที่จะเตรียมตัวต่อสู้ในเดือนชะวาลในอดีตถึงเรียกว่าเดือนรอมฎอนทั้งหมดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างไรก็ตามไม่ว่าเดือนรอมฎอนจะให้สาเหตุของการเรียกชื่ออย่างไร แต่เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนที่ผู้ศรัทธาจะต้องเปลี่ยนแปลงใครก็ตามที่ไม่เปลี่ยนแปลงในเดือนรอมฎอนเขาก็จะไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงในเดือนต่อๆไปเพราะเดือนรอมฎอนถือเป็นวัคซีนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ผู้ศรัทธานั้นได้รับความยำเกรงใครที่ไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชีวิตของเขาที่เหลือหลังจากนี้มันจะเป็นชีวิตที่อัปยศดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รายงานจากท่านอบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอกีมาอัลฟุรอจุลินมันน่าอัปยศยิ่งสำหรับชายคนหนึ่งดะคอละอะลัยฮิรอมฎอนซุมมังซะละคอกับละอัยยุกฟัรละมันน่าอัปยศยิ่งสำหรับชายคนหนึ่งที่เดือนรอมฎอนนั้นได้มายังเขาและมันได้ผ่านไปโดยที่เขานั้นไม่ถูกตอบรับการอภัยโทษนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الذي يتولى الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم بلغنا رمضان อัลลอฮุมะบัลลิกนารอมฎอนอัลลอฮุมะกซิมลานามินคอชยะติกะมาตะฮูลุบิฮิบัยนะนาวะบัยนะมะอาซีกวะมินตออะติกะมาตุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตักวะมินัลยะกีนมาตุฮาวินอะลัยนามาศออิบัดดุนยาวะมัตติอานาบิอัสมาอินาวะอับศอรินาวะกุวาตินามาอะฮยายตะนา วะจะอันฮุนวาริสมินนาวะจะอันซะรอนาอะลามันซอละมานาวังซุรนาอะลามันอาดานา วะลาตะจะอัลมุซีบะตะนาฟีดีนินาวะลาตะจะอัลิดดุนยาอักบรฮัมมินาวะลามับละกะอินมินา วะลาตุซัลลิดอะลัยนามันลายัรฮามุนา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูซานาตักวาฮาซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาวะอาคิรุดะวานาอานิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน.